ลงทำให้มีอากาศเย็นลง ท้องฟ้าแจ่มใส บริเวณประเทศไทยตอนบนจะได้รับผลกระทบจากคลื่นกระแสลมตะวันตกจากทางด้านประเทศพม่า โดยเฉพาะในช่วงปลายฤดูหนาว
กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งเตือน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน
ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รับฟังรายการของสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยากระจายเสียงในระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์คุณผู้ชมที่รับชมทางถ่ายทอดทางเพจ Facebook อยู่ในขณะนี้ขอต้อนรับคุณผู้ฟังผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยรอบด้านกับงานอุตุนิยมวิทยาประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงเที่ยงนะคะเที่ยง สิบเจ็ด นาทีอยู่กับดีเจพินพินชนานันท์จันเทศรับหน้าที่ดำเนินรายการวันนี้ค่ะส่วนทีมงานนะคะ Facebook Live ค่ะน้องเบ้นกิติชาญชนยุทธควบคุมเสียงรับโทรศัพท์ค่ะพี่โอเล่การทีลาลิขิตนะคะทีนี้มาติดตามนะคะลักษณะอากาศวันนี้นะแนวโน้มจะเป็นอย่างไรตัวการตัวแปรหลายตัวมากนะคะที่จะต้องให้ความสนใจให้ความสำคัญกับลักษณะอากาศที่กำลังแปรปรวนอยู่ในขณะนี้ค่ะมาติดตามกับผอ.สมควรต้นจานผู้อำนวยการกองพยากรณ์อากาศค่ะสวัสดีค่ะผอ.คะ
ครับเสียครับดีเจพินพินท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับพอดีมาเลทนิดนึง <laughs> นะครับ
ค่ะ
ก็สถานการณ์ของสภาพอากาศในช่วงนี้ก็คงจะต้องติดตามนะครับมีทั้งเรื่องของการเปลี่ยนฤดูกาลนะครับซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยก็ต้องแจ้งเรื่องว่าการ ขณะนี้นะครับสถานการณ์ของฝนบ้านเราก็ยังคงมีตกต่อเนื่องอยู่นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้
ค่ะ
นะครับแต่ก็ตามเนี่ยบางบางพื้นที่อย่างภาคใต้ตอนล่างเองในช่วงนี้ฝนอาจจะลดลงไปบ้างก็จะยังคงมีฝนอยู่ทางภาคเหนือภาคกลางนะครับอย่างเช่นอย่างที่น้องเบนซ์แสดงนี่ก็จะเห็นว่ามีตกหนักอยู่มากสุดก็จะอยู่ที่คลองใหญ่จังหวัดตราดนะครับ แปดสิบสี่จุดสาม มิลลิเมตรนอกนั้นเนี่ยในกรุงเทพมหานครเองเมื่อวานนี้ก็มีฝนเข้ามานะครับโดยเฉพาะแถวเขตพระนครนะครับมีฝนตกหนัก ในบางพื้นที่ด้วยนะครับแต่ว่า ก็จะเป็นฝนในช่วงที่เราเริ่มมีทิศทางลมที่เปลี่ยนแปลงไปส่วนภาคอื่นๆนะครับโดยเกณฑ์ภาพรวมนี้ก็จะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับเป็นส่วนใหญ่ นะแต่อีสานเองก็ช่วงนี้ก็ฝนเริ่มจะลดลงแล้วนะครับแต่ว่าที่ยังไม่ลดลงก็คือเรื่องของอุณหภูมิ นะครับวันนี้ก็ยังสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเข้าสู่ฤดูหนาวนี่ก็คงจะต้อง รอต่อไป
รออยู่นะ
นะครับรออยู่แล้วทิศทางลมเนี่ยน่าจะเริ่มได้ละนะครับในวันที่พรุ่งนี้เนี่ยตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มวลอากาศเย็นก็จะเริ่มเสริมมาเรื่อยๆนะครับซึ่งก็คาดการณ์ถ้าเราดูจากแผนที่อากาศผิวพื้นเนี่ย ที่เราต้องติดตามก็คือเห็นเส้นพันยี่สิบนะครับเส้นหนาๆเนี่ยก็จะเห็นว่าลงมาถึงภาค
อื ม
กลางตอนกลางของประเทศจีน
ของจีนนะคะ
ส่วนเส้นพันสิบสองที่แบ่งระหว่างมวลอากาศเย็นมวลอากาศร้อนนี่ก็จะ ลงมาถึงบริเวณตอนบนของภาคเหนือภาคอีสานแล้วนะครับนั่นก็เป็นสัญญาณว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็จะเบียดลงมาเรื่อยๆเพียงแต่ว่าถ้ากำลังปานกลางอยู่ยังไม่ถึงกำลังแรงก็จะทำให้ตัวร่องมรสุมเนี่ยก็เลื่อนลงมาตอนนี้พาดผ่านอยู่บนภาคใต้ตอนบนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็น่าจะขยับลงไปข้างล่างอีกนะครับเพราะฉะนั้นฝนก็จะมาอยู่ทางด้านรับลมมรสุมด้านรับลมอยู่ก็คือภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับวันนี้ที่เราตามอยู่จะมีอยู่สองตัวการใหญ่ๆนะครับที่ตัวหย่อมความกดอากาศต่ำทางด้านทะเลอันดามันนี่ก็คงไม่ได้มีอิทธิพลกับบ้านเรานะครับแต่ที่เรากำลังตามก็คือตัวพายุเนาะซึ่งเมื่อวันเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
เขาเป็นพายุโซน depression
เป็น Depression
แต่พอช่วงสักตีหนึ่ง นะเขาก็ได้ปรับความแรงนะครับ ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนชื่อจามีเนาะจามีนี่เป็น
ค่ะ ค่ะ
พายุลูกที่ยี่สิบ
ลูกที่ ยี่สิบนะคะ
ลูกที่ยี่สิบนะครับก็ จามีนี่เป็นชื่อกุหลาบชนิดหนึ่งของประเทศเวียดนามนะก็เขาตั้งชื่อเวียดนามตั้งชื่อโดยประเทศเวียดนามนะครับตอนนี้ก็
อืม เวียดนาม ค่ะ
ยังอยู่ทางตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ นะตัว center เนี่ยยังอยู่ทางตะวันออกอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนตะวันตกนี่แหละนะครับแต่ว่าการทางการเคลื่อนตัวนี้ก็ยังคงน่าจะเคลื่อนตัวทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือมาเรื่อยๆนะครับก็คาดว่าน่าจะ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยจะน่าจะผ่านหัวเกาะลูซอนนะครับอาจจะลงสู่ทะเลจีนใต้ประมาณเช้าของวันที่ยี่สิบห้า
ค่ะ
นะครับก็หลังจากนั้นก็เดี๋ยวเข้ามาติดตามนะว่าจะเคลื่อนตัวต่อมาทางด้านทะเลจีนใต้ตอนบนเข้าสู่ทางด้านผ่านเกาะไหหลำหรือว่าเข้าสู่บริเวณอาตังเกียถามว่าจะมี ผลกระทบกับบ้านเราไหมในเบื้องต้นนะครับจากที่เราประเมินก็อาจจะมีขอบทางด้านของพายุนะครับโดยเฉพาะในภาค
ค่ะ
ในเวียดนามแล้วก็อาจจะต่อมาด้วยของทางด้าน ตะวันออกของภาคอีสานก็น่าจะไล่ตั้งแต่นครพนมสกลนครมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีแนวนี้นะน่าจะมีโอกาสที่จะเจอเมฆเยอะนะลมแรงแล้วก็อาจจะมีฝนมาบ้างแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่น่าจะถึงกระหนักนะเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีมวลอากาศเย็นเข้ามาพอดีครับ
ค่ะ ในช่วงนั้นก็จะตรงกับวันช่วงวันที่ ยี่สิบหก หรือเปล่าคะช่วงวันที่
ยายี่สิบเจ็ดพอดีเลย
ยี่สิบเจ็ดเหรอคะ
นะก็จะเป็นช่วงที่เรามีพิธีการนะพระราชพิธีที่สำคัญ
อ่า พระราชพิธีด้วยนะคะ
ด้วยนะครับเพราะช่วงนั้นก็ก็คาดว่าในพื้นที่ภาคกลางเองก็คงจะยังไม่ได้รับอิทธิพลหรือรับผลกระทบนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะเป็น
ค่ะ
เรื่องของลมแรงที่จะเกิดขึ้นในภาคอีสานด้านตะวันออกนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ทิศทางหลังจากที่เขาเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ชายฝั่งเวียดนามเนี่ยก็จะเริ่มมีกำลังอ่อนลงนะครับเนื่องจากว่ามีมวลอากาศเย็นเข้ามาอยู่ด้านหน้านะครับก็จะ
ค่ะ
ค่อยๆอ่อนกำลังลงหรือไม่ก็อาจจะ ขยับวนอยู่นะอาจจะยังไม่เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้นะครับในเรื่องของการเคลื่อนตัวของพายุนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ตัวแปรที่จะมาช่วยให้พายุนี้ไม่เคลื่อนขึ้นฝั่งก็คือตัวมวลอากาศเย็น
ค่ะ
ซึ่งเราก็รอเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะลงมาจริงๆก็คือช่วงประมาณที่มีความชัดเจนมากที่สุดก็คือประมาณสักช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนซึ่งเราก็
ค่ะ ต้นเดือนนะคะ
เราคาดการณ์ว่าน่าจะได้เวลาที่เราจะต้องมีการประกาศการเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับแต่จะเป็นวันไหนก็ความชัดเจนน่าจะอยู่ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าช่วงต้นเดือนจะมีมวลอากาศเย็นที่กำลังค่อนข้างแรง
ประกาศนะคะ อื
นะครับจะลงมาแล้วจะทำให้ในบริเวณภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยมีอุณหภูมิลดลงโดยทั่วไปนะครับแต่ว่าจะเย็นลงได้ขนาดไหนก็เดี๋ยวค่อยติดตามเป็นระยะระยะนะครับ
ม ค่ะอย่างนั้นสิ้นเดือนนะคะพี่น้องประชาชนทุกท่านนะที่
นะ อดใจรอนิดหนึ่งนะครับเรื่องของอากาศหน้าหนาวนะครับ
ที่เฝ้ารอ ในเรื่องของอากาศเย็นนะคะ
ครับเพราะตอนนี้เนี่ยหลายตัวแปรเหลือเกิน
ค่ะ
นะคือตอนแรกก็คือช่วง ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยก็ดูแนวโน้มจะมีโอกาสนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีตัวแปรอื่นลมทิศทางลมนี้จะมีความแปรปรวนหลังจากที่มีทั้งหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็มีพายุเคลื่อนตัวเข้ามาในประเทศในมหาทะเลจีนใต้ด้วยวันทิศทางลมนี้ก็เลยจะมีการเปลี่ยนแปลงความชื้นก็ยังคงมีอยู่ฝนก็อาจจะยังคงมีโอกาสเกิดได้ดังนั้นก็คือเงื่อนไขก็เลยยังไม่ได้เข้าซะทั้งหมดทีเดียวนะครับแต่ว่าต้นเดือนนะครับยังไงก็ต้องเข้าแน่ๆนะครับ
ค่ะ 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 ต้นเดือนนะคะ
นะ
ต้นเดือนพฤศจิกานะ
ครับ
หรือสิ้นเดือนต้องมาตามกันต่อนะคะว่า
นะ ครับ
มวลอากาศเย็นละลอกนี้นะ แล้วลอกสิ้นเดือนจะแรงแค่ไหนนะคะ
นะจะแรงแค่ไหนเนาะ
ถึงกับขั้นที่เราจะต้องประกาศหรือยังนะคะต้องมาติดตามชมนะคะเพราะว่าตัวการตัวแปรตอนนี้เยอะมากๆเลยนะคะบ้านเรา
นะ ครับ ครับ ครับ
ขออนุญาตตัดไปรับสายคุณเจเจจากสมุทรสาครนะคะ
ครับ
คุณเจเจสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับน้องเจเจ
จ้ะ
โอ้
ครับ
ตอนนี้ก็สมุทรสาครเอ่อตอนตอนนี้ก็มีมีเมฆมีเมฆมีเมฆมากแล้วก็มี
มีเมฆมาก
ครับ
นะ
เมื่อตอนตอนช่วงสิบเอ็ดโมงเนี่ยเจสงสัยว่าเอ๊ะมีกลุ่มฝนอยู่ที่สมุทรสาครแต่ว่าเลยท่าจีนไปแล้วอะครับ
ครับ
อืม
ก็ตอนนี้ถ้าช่วง
อ่า
ช่วงเที่ยงวันนี้นะครับดูแล้ว
อืม
ในบริเวณทางด้านแถวนครปฐมแถวทางฝั่งทาง
อืม
ราชบุรีก็เริ่มมีเมฆปกคลุมนะครับฝนอาจจะมีเล็กน้อยเกิดขึ้นแล้วครับ
อ่าแล้วช่วงบ่ายเนี่ยยังมีฝนยังมีกลุ่มฝนด้วยหรือเปล่าครับ
เอ่อช่วงบ่ายวันนี้เนาะยังต้องเตรียมรับมือหน่อยเนาะเพราะว่าตอนนี้
อืม
มีตัวแปรที่ จะเพิ่มเติมเข้ามาก็คือเรื่องเรื่องของมวลอากาศเย็นที่จะเริ่มมีผลกระทบก็คือวันนี้ก็เริ่มเบียดแผ่แผ่ซึมลงมาแล้วล่ะมันอาจจะเจอเรื่องของลมที่เป็นลมใต้ตะวันตกลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้หลายกระแสนะ
อืม อืม อืม
ในบริเวณทางด้านภาคเหนือภาคกลางก็จะทำให้ในวันนี้กรุงเทพมหานครปริมณฑลเนี่ยอาจจะมีฝน อีกสักหนึ่งวันนะครับเต็มที่เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่าเรื่องของฝนนะเริ่มจะมีฝนลดลงแล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ย
นี่ อ๋อ
คงต้องเตรียมรับมืออีกหนึ่งวันครับ
ครับเออแล้วพรุ่งพรุ่งนี้ก็ฝนเริ่มเริ่มลดลงแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ถ้าเป็นทางภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตอนบนนะครับจะลดลงชัดเจนนะครับแต่ว่าทางซีกตะวันตกก็อาจจะยังหลงเหลืออยู่นะครับแต่ว่าก็เริ่มจะน้อยลงแล้วล่ะนะครับ
อ๋อ อืม อืมยี่สิบสี่ยี่สิบห้าก็จะแบบว่าแบบ
ครับ อ่าเลยยี่สิบสี่ยี่สิบห้าก็จะเบาลงแล้วครับ
ไม่มีฝนใช่ไหม อ๋อเออวันที่ยี่สิบเจ็ดพอดีตอนเย็นพอดีเจไม่ไปเจไปกินข้าวข้างนอกด้วยอะครับ
ครับยี่สิบเจ็ดนี่
กลัวจะมีฝนหรือเปล่า
อาจจะเจอฝนอยู่นะเพราะว่าเหมือนกับมีพายุเข้ามาบริเวณชายฝั่งเวียดนามนะครับ
อ๋อ
ไปกินเช้า
แต่ว่า <laughs> เข้าเช้าได้อยู่นะครับแต่บ่ายอาจจะพอมีฝนเข้ามาครับ
อ๋อ
ๆค่ะ
อ๋อครับ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวตามอีกทีหนึ่งเนาะ ครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะเจเจ
แต่แต่ว่า
ครับ
แต่ว่าอยากทราบว่าอุณหภูมิไม่ลดลงใช่ไหมครับ
ช่วงนี้ยังลดลงไม่มากครับ
อ๋ออ๋อครับ
นะจะไปลดลงก็ประมาณต้นเดือนครับต้นเดือนน่าจะลดลงมากกว่านี้
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
รับสายกันต่อนะคะจากพรชัยพระรามห้านะคะคุณพรชัยพระรามห้าค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่เจเจทิน
สวัสดีครับ
บอกขอสวัสดีท่านอสมควรพี่โอเล่ด้วยนะครับเจ้าที่บรรยายก็คืออุไรนะครับ
ครับผม
สวัสดีค่
ครับ
ออกวันนี้เขาเลยอ่านช้าหน่อยนะวันนี้
ะ
<laughs> สวัสดีเช้า
ค่ะ
ไม่เป็นไร
ลืมเวลาครับวันนี้
ไม่ใช่
<laughs> เออพอดีติดประชุมครับ
ทีนี้
ครับ
เด็กดูไปผมอะไรเออ ไปเปิดในเฮอร์ในออแฮนนะ
ครับอ๋อครับ
ไม่เป็นไรถ้าว่า
เสียงชัดเจนเนาะ
เดี๋ยวชัดเจนดีว่าเจนดี
ครับ ครับ
วันนี้ผมไม่มีวิทยุแล้ว
อ๋อครับครับ
เปิดในเปิดในเน็ตเดียว
ครับ
อ๋อที่อย่างนี้ครับโอ้โหเมื่อวานนี้ที่เออ ที่เจเจทีนโอ้ขันอเมื่อวานนี้โอ้โหกรุงเทพมหานคร
อ่า
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
ฟ้านอนดันมากเลยครับเอออะไรขึ้นฮะ
นะเมื่อวานมันเหมือนแนวอากาศมาปะทะกันครับ
โอ้โห
มืดมากเลยนะ
นะ
แล้วอ้อแล้วอ้อทำให้มือถือผมนี่เขาฟ้าลำเปี้ยนนี่มือถือผมนี่จอดับไปเฉยๆเลยฮะ
โอ้
แรงฟ้า
ไม่ไม่ไม่
เออ
แรง
ไม่รู้มันเกี่ยวอะไรหรือเปล่านะ
แต่เปิดได้ใช่ไหมหลังจากนั้น
แล้วอ้อเอาหลังเปิดเครื่องแล้วเอาเลยพอไปถามพี่เครือข่าย
โอ้
บอกเออบอกว่าเสาเอาละเข้าใจว่าเสาสัญญาณ cell site มือถือเขามีปัญหาว่าเขาว่าไม่มีปัญหาอะไร
ครับครับ
ผมนะครับว่าสอนใส
ครับ
เพราะว่าไอ้ฟ้าฮานอนนะนะเออมือถือส่วนใหญ่ผมกลัวมากผมจะไม่ใช้นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่จำเป็นจะไม่ใช้เพราะว่าออนปิด หรือหรือหรือทำไมเปิดสั่นไว้เอาได้ใช่ไหม
ครับ
จะรู้ว่าใครโทรมาหาเราเนอะ
ค่ะ
น่าจะได้อยู่ครับ
แล้วแล้วมันเป็นยังไงฮะฟ้าฮานอนโอ้โหรุนแรงมากเลยวันนี้ในช่วงเด็กเมื่อวาน
คือมันเป็นช่วงที่อากาศบ้านเรายังร้อนอยู่ครับบังเอิญว่าตอนนี้ก็คือมีมวลอากาศเย็นซึมๆลงมานะครับแต่วันนี้น่าจะซึมลงมากกว่านี้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ช่วงเย็นค่ำเนี่ยต้องเตรียมรับมือนิดนึงนะครับ
อ๋อ อืม เอเนี่ยเอเวลามีฝนอ่อนในกรุงเทพจะไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยมีเสียงฟ้าฮานอนรุนแรงนะ
ใช่ใช่ครับแต่ช่วงนี้อากาศอากาศมันเหมือนมีมวลอากาศเย็นกับอากาศร้อนครับ
เมื่อวานแรงมากเลยนะครับ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ทั่วกรุงเทพเลยป่ะครับฝน
เอ่อเฉพาะในส่วนกลางครับในเขต
มันต้นบาท
ปกคลุม
พระนครเขตธนบุรีอย่างเงี้ยครับในส่วนกลางแต่ว่า
อ๋อ เอยเอยยันนี้ยันนี้จะมีฝนอีกใช่ไหม
ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่แต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะเริ่มน้อยแล้วครับสาวนะ
ครับ
ที่แน่ๆเมื่อวานช่วงเย็นนะคะตั้งแต่หลักสี่ยันบางนามืดมาหมดเลยค่ะ
ครับ อ่ามืดมา นะแล้วก็ตก
โหดมากนะคะสภาพอากาศช่วงเย็น
ครับ ครับ
ค่ะ รับสายกันต่อนะคะ จากคุณธวัชชัยสนามชัยเขตค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณธวัชชัย
สวัส สวัสดีตอนเที่ยงดีเจพินพินแล้วก็ผอสมควรด้วยคร
ครับสวัสัดี
บ
ดีค่ะ
ครับ
อยากจะบอกว่าเมื่อวานฉะเชิงเทราไม่มีฝนเลยครับมีแต่ฟ้าคะนองเปรี้ยง
ไม่มีฝนเลยเนาะ
อืม
โอ
ปร้างน่ากลัวมากครับฟ้า
้
ค่ะ
ตอนประมาณสักหกโมงอะครับหกโมงเย็นนะครับผม
ครับ
ฟ้าแรงมากแต่ว่าฝนไม่มีครับผม
อืม
ลมก็มีลมหน่อยๆครับผม
ครับลมไม่แรงเนาะ
แล้วจะครับ แล้วผมจะถามผอว่า
ครับ
ฝนนี่เขายังจะไปต่อถึงสิ้นเดือนนี้หรือเปล่าครับผม
ยังจะไปต่ออยู่ครับทางภาคกลางตอนล่างภาคตอนออกครับรวมทั้งกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเนาะยังมีฝนอยู่ครับแต่ก็จะมีเอ่อเบาบ้างอย่างเช่นพรุ่งนี้มะรืนนี้อาจจะซาซาไปยี่สิบหก
ครับ ครับผม
ยี่สิบเจ็ดก็มาลุ้นกันใหม่แต่จะอยู่ประมาณนี้ครับอาจจะยาวไปถึงนู่นแหละครับต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ
แล้วร่องมรสุมนี่เขาจะเลื่อนกลับลงมาภาคตะวันออกอีกหรือเปล่าครับผม
เอ่อร่องตอนนี้น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละครับภาคใต้ตอนบนเลื่อนลงไปเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอยู่แถวภาคใต้ครับครับ
จะถามผอว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดมีกฐินที่ฉะเชิงเทราเนี่ย
ครับ
ตอนเย็นๆวันที่ก็ยี่สิบหกวันเสาร์นี่จะตั้งองค์กฐินนี่จะมีฝนไหมครับยี่สิบหกอะครับ
เอ่อยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเนี่ยยังมีโอกาสเจอฝนอยู่เนาะแต่ว่าจะเป็นช่วงเย็นค่ำนะครับเพราะว่าช่วงยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดที่เข้าใจว่าในตัวพายุเองก็จะเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ชายฝั่งเวียดนามเพราะฉะนั้นอาจจะส่งผลกระทบให้ลมเข้าไปหาพายุเนี่ยทำให้ภาคตอนออกมีฝนแถวฉะเชิงเทราชลบุรีระยองเนี่ยครับครับ
ครับ แล้ว ครับผม แล้วจะจัดกฐินนี่จะเป็นอุปสรรคหรือเปล่าครับเนี่ย
เอ่อ ฝนไม่น่าจะรุนแรงอะครับอาจจะมีฝนเล็กน้อยปานกลางเท่านั้นเองก็ไม่น่าจะไม่น่าจะเป็นอุปสรรคครับ
กลัวฟ้าครับผมฟ้าคะนองกับลมเนี่ยครับผม
นะ อ่าฟ้าอาจจะ ฟ้าอาจจะมีแต่ว่าฝนลักษณะแบบนี้เนี่ยน่าเข้าใจว่าน่าจะเป็นฝนฝนธรรมดามากกว่าครับ
แล้วที่ว่ายี่สิบเก้านี่ความกดอากาศสูงจะลงมาอีกหรือเปล่าครับยี่สิบเก้าสาม
เอ่อจะเริ่มชัดเจนขึ้นก็คือประมาณสามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยจะไล่ตั้งแต่จีนลงมาครับนะเราหนึ่งสองอุณหภูมิบ้านเรานี่น่าจะเริ่มขยับลดลงในแนวลดลงอะนะอ่าทางตอนบนฝนก็จะน้อยลงด้วยนะครับก็เข้าใจว่าช่วงนั้นน่ะน่าจะเป็นช่วงที่เราน่าจะเริ่มเริ่มเอ่อเปลี่ยนถ่ายได้ชัดเจนขึ้นครับ
เดี๋ยวจะเอาบุญกฐินมาฝากเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกกรมอุตุทุกท่านเลย
<laughs> ครับ อ่าอนุโมทนาบุญด้วยนะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ครับครับ
คุณพรชัยนะคะ
ครับ
ขออนุญาตเป็นคุณพรชัยเป็นสายสุดท้ายของวันนี้ก็แล้วกันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวไปทักทายท่านผู้ที่รับชมทาง Facebook ของเรานะคะ
ครับ
คุณไพศาลคุณวิสิทธิ์นะคะ คุณบำรุงนะคะจากอำเภอตาคลี หนองโพ นครสวรรค์นะคะถามเข้ามาว่าฝนที่นครสวรรค์ตาคลีหนองโพเนี่ยจะหมดเมื่อไหร่คะผอ.คะ
ครับ ฝน ตอนนี้ยังมีอยู่เนาะวันนี้วันนี้ที่ภาคกลางนครสวรรค์อุทัยทางด้านชัยนาทเนี่ยติดรอยติดตรงนี้ยังวันนี้ยังมีอยู่แต่ว่าพรุ่งนี้มะรืนเนี่ยจะเริ่มเบาลงน้อยลงแล้วล่ะนะครับแล้วก็อาจจะมีเข้ามาเสริมๆบ้างก็อาจจะเป็นยี่สิบหก
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดแต่หลังจากนั้นดูเหมือนฝนทางด้านนครนครสวรรค์เนาะก็จะเริ่มลดลงไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ ค่ะ คุณบำรุงได้รับทราบแล้วเนาะ
ครับ
วางแผนดีๆ
นะ
นะคะ ไปต่อที่คุณสมพิษนะคะจากสวีชุมพรนะ
ครับ
บอกว่ามีเมฆบางส่วนแล้วจะมีฝนไหมครับ
อืม วันนี้น่าจะยังคงมีอยู่นะชุมพร
ค่ะ
ประจวบนะครับใกล้ร่องมรสุมครับวันนี้
ใกล้ร่องนะ ใกล้แนวร่องฝนเนาะ
อ่า นะใกล้แนวร่องมรสุมแต่ว่ายังไม่ถึงกับหนักนะแต่ว่าอาจจะเป็นฝนปานกลางเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทักทายคุณจินเกียรติคุณกระปุกแดงนะคะคุณน้องนนท์นะคะ
ครับ
น้องชานนท์นะคะ บอกว่า สวัสดีครับ ผอ.สมควรพี่พิน
ครับ
ข่าวลือเรื่องพายุเยอะมากครับ
อืม
ผอ.แนวแล้วก็ถามมาว่า แนวโน้มของพายุจะเป็นยังไงบ้าง ผอ.คะ
คือเรื่องพายุนี่เนาะเราก็ตามตั้งแต่ที่ยังก่อตัวอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับแต่ว่าในความรับผิดชอบจริงๆเราก็จะเริ่มมีการประกาศก็คืออาจจะเป็นเช้าของวันที่ยี่สิบห้าหลังจากที่พายุโซนร้อนจามีเนี่ยเคลื่อนตัวผ่านเกาะลูซอนลงสู่ทะเลจีนใต้นะครับซึ่งดูแล้วแนวโน้มนี่ก็น่าจะประมาณสักเช้าวันที่ยี่สิบห้าเช้าตรู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นแนวโน้มก็จะเคลื่อนตัวทางตะวันตกมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ก็ยังคงอยู่ในทะเลเนาะเพราะฉะนั้นความรุนแรงก็อาจจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงได้ได้อยู่แต่ว่าจะถึงดีไต้ฝุ่นไหมอันนี้เดี๋ยวเรามาติดตามเพราะว่าเพราะว่ายังมีมวลอากาศเย็นซึมมาลงเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ต้องมาตาม ค่ะ
หลังจากนั้นวันยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนี้ก็จะเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ชายฝั่งเวียดนามมากขึ้นคือตอนที่ช่วงเข้ามาใกล้ชายฝั่งเวียดนามเนี่ยเขาก็อาจจะยังไม่ขึ้นฝั่งได้เพราะว่า
ค่ะ
ตัวมวลอากาศเย็นนี่แหละเป็นตัวสำคัญนะครับที่จะทำให้ตัวพายุนี้ยังไม่เคลื่อนผ่านในในแต่ว่าผลกระทบอาจจะมีบ้างครับก็คือทางด้านภาคอีสานตะวันออกนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของลมแรงนะครับเกิดขึ้นได้ฝนก็อาจจะมีเข้ามาบ้างเราเมฆเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นในช่วงที่ตามแนวขอบของพายุนะครับแต่ว่าด้วยตัวพายุเองเนี่ยอาจจะยังไม่ขึ้นฝั่งอาจจะวนเวียนอยู่แถวๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชายฝั่งเวียดนามนะครับยังไงก็ต้องติดตามนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ครับ
เวียดนามนี้นะน่าสงสารเจอบ่อยจริง
ครับ นะเวียดนามเนี่ยอาจจะเป็นด่านที่จะจะรับอยู่คือถ้ามันไม่ขึ้นเลยวนๆอยู่เวียดนามก็เอาเรื่องอยู่นะครับ
ๆดัน ใช่ นะคะ เป็นห่วงเลยนะเวียดนามนะคะ
ครับ นะ ครับ
แล้วก็คุณวงชัยบอกว่าอีสานตอนบนจะมีโอกาสได้ฝนไหมคะ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยังพอมีฝนอยู่นะครับแต่ว่าฝนก็จะเป็นช่วงสั้นๆนะครับคงไม่นานนะ
ค่ะ ทักทายคุณอเนกนะคะ
ครับ
คุณสารัตน์ด้วยนะคะ แล้วก็ถามเข้ามาว่า ถ้าข้ามพุนพินสุราษฎร์ธานีร้อนมากครับ แล้วจะมีโอกาสมีฝนไหมสุราษฎร์
เอ่อ สุราษฎร์ยังมีฝนอยู่ครับเพราะว่าตัวร่องมรสุมก็พาดผ่านนะครับต่อไปนี้ก็จะเป็นกระแสลมตะวันตกเข้ามา
ค่ะ
วันสุราษฎร์ตั้งแต่ระนองพังงาภูเก็ตสุราษฎร์ชุมพรยังมีโอกาสเจอฝนนะครับ
ค่ะ ไปที่คุณสศิมาโคราชนะคะรายงานเข้ามาบอกว่าบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยจะมีโอกาสฝนได้ได้ฝนไหมคะโคราชค่ะ
ครับ อืม ฝนโคราชก็ยังมีอยู่เนาะแต่ว่าปริมาณหนักฝนหนักคงไม่ได้ไม่ได้มีนะแต่วันนี้ยังมีโอกาสอีกวันหนึ่งนะครับแต่พรุ่งนี้มะรืนนี้โคราชฝนก็จะน้อยลงแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณวัฒนานะคะถามเข้ามาว่าพายุจะเข้าอุบลไหม
ครับ พายุมีโอกาสเนาะตัว center เนี่ยไม่ได้เข้าแต่ขอบของพายุอาจจะส่งผลให้จังหวัดอุบลเนี่ยมีฝนได้นะครับในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะยี่สิบเจ็ดครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เตรียมรับมือ
นะ
นะคะพอบอกว่าลมจะแรง
ครับ ลมน่าจะแรงขึ้นเพราะว่าตอนนี้มวลอากาศเย็นลงมาพายุก็จะดูดลมลงมาด้วย
ค่ะ เนาะเตรียมรับนะคะคุณศศิมาบอกว่าทักทายเข้ามาสวัสดีผอ.สมควรคุณชนานันท์แล้วก็ทีมงานกรมอุตุนิยมวิทยาทุกท่านทักทายคุณอนันต์คุณเสน่ห์ด้วยนะคุณเอสายหล่อนะคะบอกว่า
นะครับ ครับ ครับ
วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด เนี้ยหนองโดนสระบุรีจะมีฝนไหมครับ
ครับ อืม ฝนถ้ามีก็เล็กน้อยครับตอนนี้ก็เป็นช่วงปลายๆแล้วล่ะน่าจะอากาศเย็นลงมาคลุมแล้วนะตอนนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณคุณหานรงค์นะคะสำหรับคำแนะนำคุณสมเกียรติค่ะจากวันนี้ถึงสิ้นเดือนนะ
ครับ ครับ
ในกลางเดือนตอนล่างเนี่ยจะยังมีฝนตกหนักไหมภาคกลางตอนล่าง
ภาคกลางตอนล่างสิ้นเดือนนี้ฝนน่าจะเริ่มเบาลงแล้วครับรอบนี้น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายเนาะของโค้ง
ค่ะ
ช่วงปลายฤดูหนาวฤดูฝนนะครับ
ค่ะ
ครับ
คุณกนิษฐานะคะขอบคุณมานะคะสำหรับข้อมูลขอบคุณมากค่ะที่ติดตามเรานะคะคุณธีระนะคะคุณไอซ์นะคะภาคตะวันออกฝนตกไหมคะพรุ่งนี้ชลบุรีค่ะ
ครับ ฝนน้อยแล้วล่ะครับภาคตอนออกท่องเที่ยวได้เนาะไปท่องเที่ยวภาคตอนออกแต่เย็นค่ำก็ยังคงพอมีลมเปลี่ยนทิศอยู่
ค่ะ
นะครับอาจจะเจอฝนได้บ้าง
ค่ะ
นะ
ค่ะคุณรัตมณีค่ะบอกว่าวันนี้จังหวัดตากนะคะบางเบานะจะมีฝนไหม
ครับ อ่า ที่ตากใช่ไหม
ค่ะ
ตากเองก็ยังมีกลุ่มเมฆฝนอยู่นะครับแต่ว่าฝนจะเคลื่อนตัวไปทางอันดามันดังนั้น เย็นค่ำฝนน้อยลงแล้วล่ะครับ
ค่ะ
ครับ
คุณยงยุทธค่ะสวัสดีค่ะนะคะคุณขวัญนะวันนี้แถวแถวดอนเมืองช่วงเย็นจะโดนฝนอีกไหมโดน
ครับ ยังยังมีฝนอยู่
โดนบ่อยมากเลยดอนเมือง
อ่ายัง ยังมีฝนอีกวันนึงนะ
นะคะ
กรุงเทพนะครับพรุ่งนี้ก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วนะ
ค่ะทักทายคุณสุขศรีนะคะคุณสอนบอกว่าฤดูหนาวจะเข้ามาเมื่อไหร่ครับ
ครับ ก็ประมาณการไว้ว่าสักต้นเดือนพฤศจิกายนนี่แหละครับไม่หนึ่งก็สองนะ
ค่ะทักทาย
ประมาณการ
ทักทายคุณศิวรีนะคุณบุญมั่นนะคะกาญจนบุรีจะตกไหมครับ
ครับ ยังมีอยู่เนาะกาญจนบุรีซีกตะวันตกตามแนวขอบของตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ครับ
ค่ะคุณนเรนบอกว่าปลาจีนติดแปดริ้วเมื่อวานตกแบบเมื่อวานไหมจะตกแบบเมื่อวานไหม
โอ้ ไม่ละครับวันนี้ก็จะซาลงละเนาะแต่ว่าอย่างอย่างที่เป็นห่วงก็คือภาคกลางภาคเหนือตอนล่างเนี่ยวันนี้ยังมีฝนอยู่กับภาคตอนออกเนาะ
ค่ะ คุณวันวิภาแจ้งเข้ามาว่าไม่อยากให้ฝนตกเลยเพราะว่าข้าวจะล้ม
ครับ <laughs> โอ้นั่นนะดิฮะช่วงที่จะเป็นข้าวเนาะ
ข้าวล้มหมดแล้ว ข้าวล้มหมดแล้ว
ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงอาจจะยังเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวเนาะแต่ว่า เอ่อ ลมจะมาแรงก็ไอตอนที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมานี่แหละนะครับ
อืม ค่ะ โคราชโนนสูงนะคะสุพรรณบุรี
ครับ
คุณสุพรรณนะคะอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามช่วง
ครับ อ่า
ยี่สิบหก ยี่สิบแปด นี้จะเป็นไงบ้าง
ยังมีลมแรงอยู่นะที่สุพรรณ เอ้ย ที่มหาสารคาม แต่ว่าฝนก็อาจจะมีเล็กน้อยเข้ามาได้บ้างนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
คุณประดับดาวเนี่ยก็แจ้งเข้ามาแจ้งผอ.เหมือนกันนะบอกว่าชัยภูมิในตอนเนี้ยเขาบอกว่าข้าวล้มหมดแล้ว
ครับ อืม เอ่อ ลมแรงเนาะ ช่วงที่ผ่านมานี่มีฝนหนักด้วย
เนาะ ค่ะ
นะครับ
คลองใหญ่จังหวัดตราดจะยังมีฝนอีกไหม
ครับ ฝนจะเริ่มซาแล้วนะครับ คลองใหญ่นะครับ พรุ่งนี้น่าจะเริ่มน้อยลงนะครับ
ค่ะ สระแก้วภาคตะวันออกเป็นไงบ้าง
ภาคตะวันออกยังมีฝนเล็กน้อยครับวันนี้นะครับ
จังหวัดตราดด้วยค่ะ
ตราดก็ยังมีการกระจายที่นั่นอยู่ แต่ว่าคือลมช่วงนี้มันเปลี่ยน เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนทิศทางครับ
ค่ะประจวบกุยบุรีค่ะผอ.
ยังมีฝน อ่าเป็นช่วงที่อยู่ใกล้ร่องมรสุมเนาะ มันอยู่ภายใต้ร่องนี่ก็จะมีฝนนะ เพชรบุรีประจวบครับ
กุยบุรีด้วย
ด้วยนะครับ
นะคะ อยู่ใกล้ร่องฝนนะคะ
ครับครับ
แล้วก็ไปที่อำเภอชุมตานะ ชุมตาบแล้วชุมตาบนครสวรรค์เริ่มท่วมแล้ว
ครับ อ่า เริ่มท่วมนี่คือจากน้ำที่ไหลบ่าลงมาเนาะ
นะคะ ค่ะ
ครับ
คุณตูนบอกว่ากรุงเทพจะยังมีฝนหรือเปล่า
วันนี้อีกสักหนึ่งวันนะนะครับ ที่จะยังคงมีโอกาสเจอฝนฝนฟ้าคะนองอยู่นะครับ
ค่ะ แถวนครสวรรค์ชัยนาทลพบุรีอุทัยธานียังจะต้องเจอฝนหนักอีกไหม
อ่า ยังยังเจอยังเจออยู่ครับวันนี้นะ ยังเจออยู่นะครับ อีกสักหนึ่งวันครับ
ค่ะ คุณเต๋อนะบอกว่าระยองเริ่มหนาวแล้วครับ
ครับ อากาศเริ่มจะเย็นนะช่วงเช้า
ค่ะ เพชรบูรณ์จะตกไหมวันนี้
เพชรบูรณ์ก็ยังมีเมฆเยอะนะ แต่ฝนเล็กน้อยครับ
ค่ะ
ครับ
กำแพงเพชรเป็นไงบ้างคะ
กำแพงเพชรก็น่าจะมีฝนเข้ามาช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นค่ำ แต่เป็นฝนเล็กน้อยปานกลางครับ
ลพบุรีล่ะคะ
ลพบุรีเช่นกันนะ ฝนยังไม่เยอะครับช่วงนี้
อ่า
นะ โอ้ แต่ขออภัยเมื่อกี้ลพบุรีอยู่ภาคกลางนะจะมี
ภาคกลาง
โอกาสฝนปานกลางเกิดขึ้นได้อยู่ครับ
ฝนปานกลางเนาะภาคกลางนี้จะยังเยอะ
นะครับ ยังยังเยอะอยู่อีกหนึ่งวันครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นฤดูกาลที่เข้าไทยยากมาก หมายถึงว่าตอนนี้
ครับ พายุใช่ไหม
<laughs> ค่ะ ผอ.ครับ ภูกระดึงเป็นไงบ้าง
ภูกระดึงจะเริ่มอากาศเย็นแล้วล่ะนะครับ ตอนนี้ก็รับเตรียมรับลมหนาวกันเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ฝนซาไปสักหน่อยนะครับ พรุ่งนี้ก็เริ่มจะน้อยแล้ว
ค่ะสุพรรณบุรีเป็นยังไงบ้างคะ
นะครับ สุพรรณบุรียังมีฝนอยู่ครับนะ โดยเฉพาะแถวด่านช้างแถวอู่ทองนะครับ
เอาวันนี้ต้องย้ำเตือนพี่น้องประชาชน
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากนี้ไปแล้วก็ เจ็ด วันข้างหน้าค่ะ
ก็ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ยังคงฝนภาคเหนือภาคกลางนะครับ ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคอีสานก็เริ่มจะน้อยลงนะครับ แต่ว่าพื้นที่ที่ยังมีฝนก็คือภาคใต้ เพชรบุรี ประจวบชุมพร สุราษฎร์บ้างนะครับ อันนี้ก็คือพื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิด จะเกิดฝนในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า นะครับหลังจากนั้นก็ฝนก็จะเริ่มน้อยลงในบริเวณประเทศไทยตอนบน อากาศก็จะเย็นลงบ้างเล็กน้อยนะช่วงนี้ส่วนภาคใต้เองก็คงจะต้องมาติดตามระมัดระวังเรื่องของฝนที่จะตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่ตัวพายุเนี่ยเขาเคลื่อนขยับลงมาทางด้านทะเลจีนใต้แล้วเนี่ยก็จะดึงลมตะวันตกตะวันตกเฉียงใต้กลับมาพัดอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นฝนก็คงจะต้องมาเฝ้าระวังในช่วงเจ็ดวันข้างหน้าพี่น้องชาวเรือชาวประมงก็ต้องระมัดระวังในการเดินเรือในช่วงนี้นะครับลมคลื่นลมอาจจะสูงขึ้นในช่วงที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็พายุเข้ามาใกล้ครับ
ค่ะ เจ็ดวันอันตรายหรือเปล่าก็ต้องมาติดตาม
ครับ เจ็ดวันยังไม่นะยังไม่ถึงอันตรายแล้วแต่ว่าก็เฝ้าระวังดีกว่านะครับ
ค่ะ ต้องเฝ้าระวังนะคะในเรื่องของสภาพอากาศตัวแปรตัวการเยอะมากนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นร่องฝนมรสุมรวมถึงพายุที่กำลังจะ
อ่า ที่กำลังจะยังก่อตัวอยู่เนาะ
เราเฝ้าระวัง ค่ะติดตามมานะคะ
ครับ
บอกว่าจะมีผลกระทบกับบ้านเราขอบๆในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดนี้
ยี่สิบยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะลมมาก่อนนะคะ
ครับ อ่าลมอาจจะมาก่อน
แต่ว่าสภาพอากาศวันนี้นะ การกระจายตัวของฝนเที่ยงวันนี้ถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้ภาคเหนือ
ยังมีอยู่นะ
ค่ะ ภาคเหนือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ
ครับ
ภาคอีสาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคกลาง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
อ่ายังให้อยู่ครับ
ภาคตะวันออก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ครับ
ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก สามสิบเปอร์เซ็นต์ฝั่งตะวันตก
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนกรุงเทพวันนี้เยอะเลย
เยอะเลยนะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะคะให้มาก
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ให้มากกว่าเพื่อนเลย วันนี้กรุงเทพเอ่อชาวกรุงเทพและปริมณฑลก็คงจะต้องระวังเนาะ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ยังคงน้ำทะเลหนุนสูงอยู่นะครับ
ใช่นะคะ เตรียมรับมือค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม
ครับ
ขอบคุณผอ.นะคะ ที่มาอัปเดตสภาพอากาศ
ครับ
พรุ่งนี้เช้า แปดนาฬิกาสามสิบนาทีมาพบกันใหม่ค่ะ วันนี้ ดีเจเพนพิน พร้อมผอ.สมควรต้นจันทร์และทีมงานขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีมีความสุขทุกท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ